ไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ
ผ่างผ่าง
โชว์
แดนเซอร์ด้วยนะครับ
น้องเจิดน้องเจิดขอบคุณนะคะน้องเจิดแดนเซอร์
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณแดนเซอร์มากเลยนะฮะ
เป็น
เดี๋ยว นี่เวลางานนี่เวลางานมันก็ทุเรศ
พี่ไม่ใช่งู
เอาไม่อยู่จริงๆ
เป็นรายการใหม่ทางททบ 5นะครับวันนี้เราพบกันเป็นวันแรก
ครับ
ค่ะเก่งมาก
เวลา 18:20 น.นะครับครับ
แต่วันนี้เรามีผางรับเชิญมาด้วยหนึ่งคนนะครับเป็นชายหนุ่มที่หล่อมากนะครับหุ่นเยี่ยล่ำปึกถูกใจคนเหมียวมากเลย
อ่ะ
เอาละครับไปพบกับแขกรับเชิญคนแรกของรายการเราเลยดีกว่านะครับคุณโจโจ้ไมออกซี่ครับ
คุณโจโจ้ครับทราบไหมครับมารายการของเราเนี่ยคุณจะต้องมาทำอะไรในผ่างผ่างโชว์
รายการอะไรนะครับ
ผ่างผ่าง
ผ่างผ่าง
ผ่างโชว์
โชว์
อ้าวแล้วทำไมทีมงานเขาติดต่อผมบอกไม่ใช่รายการนี้ไง
ยังไงครับ
อ้าวเขาบอกรายการอะไร
ทางโชว์
ผ่างโชว์
นี่ผมไปซ้อมทางตลอดเลยฮะเนี่ย กะว่า
พี่ รายการผ่างผ่างโชว์
ทางโชว์ค่ะใครจะไปทาง
คุณทราบไหมครับว่า
ฮะ
นั่นไงคุณทราบไหมครับว่าผ่างผ่างโชว์นี่คืออะไรคำว่าผ่างผ่างมาจากอะไร
คำว่าผ่าง
ก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่
คำว่าผางนี่หมายถึงการตีผางครับแล้วก็จะมีการพลิกผันในรายการของเราเกิดขึ้น
ครับ
ใช่
เจอผางเมื่อไหร่มีเรื่อง
แน่
ใช่มีคนใดคนหนึ่งในพวกเราเนี่ยนะครับทั้ง5คนจะต้องมีเรื่องหนึ่งคน
คือไม่เฉพาะคุณหรอกครับพวกผมก็มีสิทธิ์
พวกผมก็มีสิทธิ์
อ่ะ
แล้ววัน
นี้นะคะเราจะทำการผ่างด้วยละครเราจะมีละครทุกตอนและตอนแรกนี่นะคะละครของเรานั้นจะเป็นละครที่เป็นภาพยนตร์ที่สร้างมาไม่รู้กี่หนแต่ละหนประสบความสำเร็จทุกครั้ง
ครับ
อามาเกดอน
ไม่ใช่
ผมชอบหนังเก่าเรื่องนี้ครับ
อามาเกดอน
อยากรู้ไหมจะเล่นเรื่องอะไรกันวันนี้
คิดได้ยังไง
ล่าสุดเข้ามาสร้างเนี่ยเขาได้เกือบ200 ล้านถ่ายซีเรื่องอะไร
ข้างหลังภาพ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ไม่ก็
แม่นาค
เฮ้ยพี่
ยังไงล่ะเดี๋ยวสิเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้เล่นเลย
นี่ นี่โทษนี่มากอดผมเห็นเหลืองๆนี่ไม่ใช่พระนะครับ
ก็มีเหลืองอยู่คนเดียว
คล้ายๆครับ
แม่นาคนะ
แล้วเรามีกัน5 คนเราเล่นทุกคนเลยป่ะ
แน่นอน
แน่นอนแม่นาคนี่ประกอบไปด้วยนักแสดงนะฮะในเรื่องจะต้องมีพ่อมากตัวละครมีแม่นาค
สอง
มียายปริกเป็นหมอทำตำแย
สาม
มีไอ้แดงเป็นลูกแม่นาค
สี่
แล้วก็มีไอ้แก้วนะครับเป็นหมอผี
ครบ
นาคเอ้ยพี่กลับมาแล้ว อีนาค มาเปิดอย่างนี้ได้ไงเดี๋ยวเพื่อนบ้านมาเห็นเข้า
ค่ะค่ะพี่ขา โอ้
เองเนี่ยมานั่งขูดมะพร้าวทำไมเนี่ย ฮะ เองมานั่งขูดมะพร้าวทำไม
ขูดไปถมที่มั้งครับพี่ โอ้ยลำบากเหลือเกิน
เองกำลังท้องกำลังไส้อะ ระวังระวัง
จ้ะพี่
เฮ้ยเป็นไร
สงสัยลูกแตะครับพี่ลูกดิ้นอุ้ยพี่ขาสงสัยลูกคงจะดิ้นนะคะคงใกล้คลอดแล้วมั้งครับพี่ขา
ก็ดีสินาคพี่จะได้เห็นลูกเร็วๆอ่ะ อ้าว แล้วเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย
เช็ดขี้ตา
ก็ กำลังจะคลอดไงพี่ก็ดีใจไงทำไมจะต้องเสียใจ อะไรติดปากเลยนะ
พูดแล้วมันเศร้าถ้าคิดว่า พี่คงอยู่ทันไม่ทันดูลูกหรอกค่ะ
ทำไมล่ะนาค
พี่ต้องไปเกณฑ์ทหารค่ะ
เกณฑ์ทหาร ในที่สุดพี่ก็ต้องไปเกณฑ์ทหาร ห่วงแต่เองเนี่ยกำลังท้องกำลังไส้เนี่ย
ละลิกละลิก
โธ่ อีนาค เองกำลังท้องกำลังไส้ แล้วผัวเองก็ต้องไปเป็นทหาร
ซิกซิกระริกระริก
แล้วน้ำหน้าอย่างเองอ่ะ จะไปให้ใครเขาช่วยได้ รังอ่ะแต่มีแต่คนเขารังเกียจ ดีไม่ดีเขาจะหาว่าเป็นผีปอบเข้าสิง ทำตัวเป็นอีนางกากี เป็นผู้หญิงหากินเดินอยู่ข้างถนน หาผัวไม่
พี่มากเก็บกดอะไรมาหรือเปล่าคะ พี่มากพูดอย่างเงี้ย นาคอะงอนแล้วนะ
พี่ไปละ
เฮ้ย เดี๋ยวพี่มาก
ไปละ
ชิว
ผ่าง ผ่าง โชว์
ยายเปรก
มาแล้ว ยายปริกหมอตำแยแห่งพระโขนงทำคลอดมากว่า500 รายไม่เคยพลาดเลยช่วงนี้30 บาทคลอดได้ทุกคน จะเดี่ยวจะแฝดท้องหรือยังจ๊ะ เกือบละสิ ติดต่อได้24 ชั่วโมงตีไอ้นี่เขาทำไมล่ะ นะจ๊ะ
เฮ้ย
ท้องยัง
เฮ้ย
เตรียมไว้เตรียมไว้
เฮ้ย
ท้องไหม
เฮ้ย
ฮะ
จะมาทำข้อหรือจะมาโฆษณา
แหม นิดนึงเป็นไงล่ะลองเรียกข้าให้ขรมไป เองจะจับแย่ จะคลอดหรือ
จะคลอด
ขึ้นเรือเลยขึ้นเรือข้าจะดู เอาล่ะมาแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
อีนาค
ว่าไง
เอ็งเป็นเกลื่อน มีเกลื่อนกระจายเป็นแห่งๆความถี่ของเกลื่อน 1.25 เซน ชาวประมงไม่ควรออกทะเลเพราะมีเกลื่อนแรง
เฮ้ยเดี๋ยว พยากรณ์อากาศเหรอ
<laughs> ก็มันเกลื่อนแรง
ทำคลอด
อ่ะเดี๋ยวเอ็งปวดเหรอ
โอ้โอ้
เดี๋
โอ้
ยวหายใจเข้าเข้าออกเบ่ง อ่ะเข้าออกเบ่งอ่ะเข้าออกเบ่งออกออกเข้าออกออกออกเบ่งออกออกออกอีนักเขาว่าลูกข้ากลับตัวแล้วเว้ยเฮ้ยออกออก
อะไร
มันออกแน่ๆคราวนี้มันออกแน่ๆ
ข้าว่ามันไม่อยากออกมาหรอกมันกลัวจะรู้ว่าตัวดำเหมือนแม่มัน
โอ้โห เอ็งขาวมากเลยนะอี perfect โอ้โหอย่าง
นี่
perfect เลยเนี่ย
ชักจะโมโหแล้วนะ
โอ้โห มา
ฉันน่ะเป็นนางเอกทำคลอดฉันของเธอไว้คลอดเรื่องหน้า
โอ้โหโทษเอาเลยเอา
<coughs> เอาอย่าง
เดี๋ยวเอ็งมีเอ็งที่บ้านเอ็งมีเชือกไหม
อะไรนะ
เวลาคลอดมันต้องใช้เชือก
เชือกเหรอ
มีไหม
ไม่
ไม่มีเดี๋ยวข้าสั่งให้เชือกมา
ได้เตรียมมา เหรอมีไหม โอ้
เอ็งเอาคล้องไว้นะเดี๋ยวข้าเตรียมของคล้องไว้คล้องไว้แล้วก็ดึงให้แน่นๆตึงๆ
โอ้โหไฮเทคจริงๆ
เอ็งคล้องไว้หรือยัง แล้วดึงให้ตึงๆนะ
ดึงให้ตึงเหรอเอาดึง
ดึงไว้ดึง
ดึง
ตึงตึงไว้ไหมเอา
ดึง ดึง
เพราะ
ดึง
อีนา ข้าให้เองดึงแขน
อ้าวก็เวลาคลอดมันต้องออกข้างล่างไม่ใช่เหรอคะ
จะบ้าเลยเนี่ยหัวห้อยหรอกป่านนี้ลูกเองมึนยะแล้วดึงแขนแล้วมันจะคลายเจ็บ
อ๋อเหรอ
มันจะไปเจ็บที่แขนแทนดึงแขนเอ้าโธ่อีบุญเลิศ
หนึ่งสอง
ดึงตึง ออกไหมไหวไหม
เอาช่วยกันแบ่งหน่อย
แบ่งหนึ่งสอง ออกยัง ทนไหวไหม
โอ๊ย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 ไม่ไหวแล้วค่ะโอ๊ย
ไม่ไหวเหรอ
โอ๊ยโอ๊ย
อีนาคมันทนไม่ไหว
โอ๊ย
มันทนเจ็บไม่ได้
โอ๊ย
ถ้าอย่างนี้มันมีวิธีเดียวต้องพาง วิดพื้นแบบสลับแขน10 ที เอ้า2 3
ได้เอาได้ไว้ได้เอ้ยเอาว่าสองมืออ่ะสี่ห้าหก อีกสามทีอีกสอง อีกทีหนึ่ง
ดีใจมากที่แกได้รับเกียรติเจอผางคนแรกของรายการ
นี่ มาลองเองเด็
ฉันไม่ได้ทำผางหายเจ็บหรือยัง จะคลอดได้ยัง
มาค่อยมันจบๆไป
อ่ะคลอด
เออเอา
ขึ้นมาไหวไหมไหวไหมอีนาค
ไหว ไหวอ่ะ
ลูกเองอ่ะกลับหัวแล้วมันต้องออกมาแน่ๆลูกเองหันไปทางทิศนี้นะเป็นมงคลนะอ่ะ
เหรอ
ไหนดีหายใจลึกๆยังนะพร้อมหายใจแล้วก็เบง อีกออกมาแล้ว ออกมาแล้ว กลับเข้าไปแล้ว
อ่ะ
มันกลับเข้าไปแล้วอีกที
โอ๊ยไม่ไหวแล้ว
มันกลับ มันกลับเข้าไปแล้วว่ะอีนาค เฮ้ยเอ็งอย่าเพิ่งหลับดิ มองหาใครวะ มองหาใคร
ตายตายตายแล้วตายแล้ว
อะไรนะ
ตายแล้ว
อีนาค เอ็งตายแล้ว เอ็งตายทั้งกลม โธ่อีนาคเอ้ย ผัวเอ็งก็ไม่ได้มาดูใจ เอ็งไปปรโลกเอ็งก็เอาแหวนไปใช้ไม่ได้ แหวนแน่นเชียว แน่นมาก ปล่อยสิอีนาค มึงจะเอาไปทำไมละแหวนน่ะ อะไรอ่ะ เพิ่งตายเฮียนแล้วเหรอ เดี๋ยวสิ ทำไมมันวูบวูบ ไปดีกว่าเว้ยไปดีกว่า เสียงเด็กที่ไหนอะเสียงเด็กที่ไหน
เสียงข้าเองว้า
อยู่ไหน
ว้า
อยู่ที่ไหนล่ะ อย่ามาเล่นอะไรบ้าๆแถวนี้นะ ข้าบอกว่าอย่ามาเล่น ผีลูกอีนาคแน่ๆเลย มาดอกไปแล้วว้า อีนะ กลับมาก่อน
ฮะ
กลับมา
เอาก็บอกว่าผีมา
ผีลูกแก ลูกแกเองแล้วแกก็เป็นผีแล้ว
อ๋อเหรอ
ฉันน่ะต้องกลัว
เหรอ
กลับไป
อ๋อเหรอ
ตกใจวิ่งวูบเดียวเกือบออกไปข้างนอกไป
จริงอะ แน่ใจเหรอ โอ้
หน้าตามันน่าเกลียดอย่างเงี้ยมันถึงเกณฑ์ทหารไม่ติด น่ากลัวมากไปดีกว่าอีนางมันเฮี้ยนจริงๆ
นะ
เฮ้ยผีหลอก นาค เฮ้ยนาค อย่าหลอก
อะไรครับพี่ขา
นาค เร็วผีหลอกแล้ว
ไหน
ผี หลอกเหรอ
ไหน อกอีแป้งจะแตก
อะไรอะนาคผีอะ
พี่ขา นั่นน่ะ ลูกของเราค่ะ
เฮ้ย
พยุงขึ้นมาสิครับพี่ขา เร็วสิครับพี่ขา
โหลูกพ่อขอโทษลูก
โอ้ตาย
พ่อไม่ได้ตั้งใจพ่อนึกว่าผีลูก
ตาย
พ่อ มันเจ็บอ่ะ
นั่งก่อนลูกนั่งก่อนโอ้โหพ่อขอโทษนะลูกนะเอาเป็นว่า
โอ้ลูก
ถ้าลูกอยากได้อะไรเดี๋ยวพ่อให้เลยนะ
อืม
ให้เลย
ใช่จ้ะ
ให้เลยให้เลย
พ่อ อุ้ม
เร็วสิพี่ทำเพื่อลูกหน่อยสิคะ ดูสิน่ารักจัง เนี่ย
เอา
ทำเพื่อลูกหน่อยสิคะ
เอา เอาเอาเอาอุ้มก็อุ้มวะมันจะท่าไหนวะเนี่ย งอแงจริงๆเลย
โอ้
โอ้
เอามาไว้บนแคร่ครับพี่ขา
นาค
บนแคร่ครับพี่
นาคเอ้ย
ทำไมครับพี่
พี่ไม่ไหวแล้วนาคเอ้ย
ไว้บนแคร่สิครับพี่ขา
โอ้ ยังไงดีนะเนี่ย
เบาๆครับพี่ เป็นไงลูกชอบไหมลูก
เอ๊ะชอบจังเลย เอาอีกกับพ่อ
เอาอะไรล่ะลูกเอาอะไรล่ะลูก
เอากี่ช้าง
เอาขี่ช้าง
ฮะ พ่อแม่ลูกแค่นะ
นี่ นะนี่ทำเพื่อลูกมันไม่ได้หรือไง
โอ้ยนาคเอ้ย เอาแค่อุ้มก็พอไม่ต้องมาใกล้ขนาดเนี้ย
ทำเพื่อลูกนะพี่
พี่จะเป็นลม
ทำเพื่อลูกนะคะ
เอาเพื่อลูกเพื่อลูก
เอาลูก
พ่อกี่ช้างอ่ะ
ลูกใส่เลยลูกใส่เลยลูก
กี่ช้างนะพ่อ
เฮ้ย ไม่เอาแล้วเว้ย
น่ารักจังเลยพ่อลูกมีความสุข
โอ้ยหลังจะหัก
โอ้ โอ้
เฮ้ย
พี่อะ
แล้วจะให้ทำยังไงเล่า
โอ้ วิธีเดียวที่พี่จะทำได้ก็คือ พี่ต้องผ่างค่ะ
มาผ่างผ่างโชว์มาผ่างผ่างโชว์ไม่รู้จะดีจะยีต้องลองเอ้าผ่างผ่างกันให้สะใจ ผ่างผ่างโชว์ ผ่างผ่างโชว์
น่ารักที่สุดเลยเอาล่ะพี่ขา วิธีการนะคะก็ไม่ยากเลยนะคะ พี่จะมีแผ่นป้ายนะคะ ให้พี่เลือกอยู่3แผ่นป้ายนะคะ พี่ขา พี่จะต้อง เต้นริมโบร็อกครับพี่ขา ครั้งที่หนึ่ง ลงอีกค่ะ ครั้งที่สองโชว์ได้อ่ะเนี่ยเดี๋ยวดูทำให้ดูนะคะพี่ขา มา
ผ่านไหมผ่านไหมผ่านไหม
สุดท้ายครับพี่ขา ทำเลยครับพี่
มันจะไปยังไงล่ะเนี่ย
ได้เชื่อสิคะอ่ะ
ไอ้มาร์ค ไอ้มาร์ค
ใครวะ
กูเอง ไอ้มาร์ค
ทางนี้
นี้สิ
เอา ไอ้แก้ว ยายปริก เอ็งมานั่งนี่
เอ็งน่ะมานี่
เอ็งละมานี่แล้ว มานั่งก่อน
เฮ้ยมันวะ
อะไรของเอ็งวะ มาทำลับๆล่อๆหรือเอ็งจะมาตามหาไก่วะ
บ้า
ใช่ ชวนกันนั่งข้างบนบ้านเลยเหรอ
นั่งข้าก็ไม่รู้
อย่า
มา
เดี๋ยวมันเห็น
เหรอ
ยายปริกคนกันเอง
ไม่ได้ไม่ได้ต้องอยู่ตรงนี้เดี๋ยวหลบต้องหลบ
เอ็งไม่รู้บ้างเหรอว่าเมียเอ็งน่ะ
มีลูกแล้วข้ารู้แล้ว
ไม่ใช่ เมียเอ็งน่ะตายแล้ว
ไอ้แก้วเฮ้ย
เอา
เอ็งทำไมพูดอย่างนี้วะปากเสีย
เรื่องจริงมันจากไอ้ปึกนี่
จริงเลยไอ้ปริก
คือข้าเป็นคนทำคลอดให้เมียเอง แล้วเมียเองอะ คลอดลูกตายไอ้มาก
อีปริก มึงพูดสุนัขสุนัขอย่างนี้ ไม่ให้เกียรติกันเลย
หยุดพูดเถอะหยุดพูด
ตะเกียข้ายังเล่นกับลูกข้ากับเมียข้าอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยเอ็งมาเต้นลิมโบ้ล็อกอยู่กับเมียข้าตรงนี้
ฮะ
เอ็งเล่นกับผีได้มาก
โอ้ยพุทโธธัมโมสังโฆมังคโล วัดโค
อะไรของเอ็งวะ
เอ็งอยู่กับผี
เอ็งจะบ้าเหรอวะ
ไม่บ้าล่ะ
หนีไปเหอะ
พูดเรื่องจริง
วังเอ็งจะเป็นผีไปอย่างมันน่ะไปเหอะไปเหอะ
เอ็งหนี ไป
ไม่หนีละ เอ็งทั้งสองคนอะตามข้ามานี่มา
ตามไปไหนแล้วพี่มันหักคอไงเอ้า
ไปไหนแล้ว ไม่เอาเว้ยไม่เอาเว้ย
พิสูจน์กันให้รู้เลยแล้ว
มันไม่ยอมเชื่อไปเถอะว่าเห็นว่าไอ้แก้ว
ก็เมียข้าอยู่ในบ้านเนี่ย
ไม่เอาด้วยอะ
อีนาคเอ้ยอีนาค มานี่ไม่ต้องไปเลยมาตรงนี้
ว้าวไอ้แก้ว
อีนาค นี่ไง นี่ไงไอ้แก้วยายปริก เมียข้าลูกข้าอยู่นี่
เห็นไหมอะยายปริก
มันเป็น
มันเป็นหมา ไปเลยยายปริกไปเถอะ
อีนาค
อีนาคอีนาคเอ็งเป็นผีมาหลอกฮะ
อีแก
ไปสู่ที่ชอบที่ชอบเถอะ
้ว เอ็งมาทำไม
ข้ากลัวแล้วข้ากลัวแล้ว
ไปเถอะ
ข้ากลัวแล้วไป ก้าวไม่ออกไอ้แก้ว
กาวไม่ออก
ก้าวขาไม่ออก
เฮ้ยลูกมาเร็วลูก
ทำอะไรอะ
มัน
มาเร็วลูก
บังตายมากมันบังตายมากมันจะมาเล่นเราแล้ว
เดี๋ยวแม่จะพาลูกไปหลอกคนนะลูก
มึง
ตายว้ายพระ
เฮ้ย
แม่โอ้โห แม่
ไม่รู้เรื่องอะไรสิลูก
ไหนนะแม่
ตายลูก
โหแม่
ดีไหม
อันนี้เนื้อสนิมนะแม่
อุ้ยเหรอสนิมไปเลยลูก
อันนี้ชิ้นเงิน
ไอ้แก้ว
ชิ้นเงิน
เอ็งโดนพระปลอมแล้ว
อุ้ย ลูก
ใครเขาหลอกเอ็งมา
อันนี้พิมพ์นิยม
นิยมอะไรแม่
นิยมเอามาหลอกคนโง่อะลูก
มึงรู้มากอะมึงเอ
นี่แม่พอล่วงด้วยพอล่วง
ไปไม่ ไป
ทำไมถึงร่วงอะลูก
ขยับขาเขาที
เนี่ยเดี๋ยวก็ล่วง
อีกข้างนึงอะ เอาข้างนี้ไปข้างนี้
อันนี้
แม่
ฮะ
ให้ฉันช่วยไหมคะ
อ๋อไม่ต้องไป
เดินเองได้ อะไรของเองวะยายปริก
ข้ามาเนี่ย ข้ากับไอ้แก้วจะมาช่วยกันจับผีอีนากเมียเองนี่ ไอ้แก้วนะมันไปอบรม Intensive Course ที่ King College ประเทศอังกฤษวิชาใหม่จับได้แน่ๆไอ้แก้วเข้ามา
อีนัก อีนัก ออกไปกูปราบซะดีๆ
จะบ้าเหรอวะไอ้แก้วเอาอีกแล้วนะมึง ไม่เป็นสาระเลยเว้ย
ไม่
จะบ้ากันหรือเปล่าเนี่ย
นี่
อะไรเนี่ยดูสิ
สายสิ้นมือถือของ AIS
ของดี ทำไมเองถึงไม่เชื่อสักทีว่าเมียเองเป็นผี
ก็เมียข้ามันยังไม่ตาย
จะไม่ตายยังไงเราเป็นผี
ไอ้มากว่าทำไมเองถึงไม่เชื่อเองลองอย่างนี้สิคนโบราณเขาบอกว่าถ้าหากว่าเองก้งโค้งอะนะแล้วมองลอดขาไปอะเองจะเห็นว่าไอ้คนคนนั้นเป็นผีหรือเปล่า เองลองก้งโค้งนะแล้วมองเข้าไปในบ้านเองเองจะเห็นเมียเองอะเป็นผี
ใช่
จับไว้เลย
ลอง
พวกเองนี่มันไร้สาระกันใหญ่แล้วเดี๋ยวถ้าไม่มีนะโดน
ถ้ามีอะ
อีนาค
ก้งโค้ง
ออกมาหน่อยสิ
เห็นยัง เห็นยัง
อีนาค
เห็นไหม
ยังไม่เห็นเลยเนี่ย
มองดีๆ
อีนาคเอ้ย
มองดี
ไหนวะ
เห็นยัง
มองดี
พี่จ๋า พี่มากเขาทำอะไรนะ
เขาก้งโค้งมองหาผีอีนาค
ใช่ที่เห็นแน่
อยากเห็นมั่งอ่ะ
อยากเห็นผีเองก็ไปโก้งโค้งอย่างนั้นแล้วมองดูสิ เห็นแน่ๆเลย
เฮ้ยนาค
ไอ้มาร์ค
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 หันไปมองทางนั้นหันไปหันมอง
เห็นยัง
มันอยู่นั่นผีมัน
เห็นไหม
ไหนวะ
ไอ้แก้วมันหายไปไหนวะ
ไม่เห็นมีเลย
เด่นเป็นสง่าเลย
ไม่มี
ไหนวะ
มันหายไป
มัน
อยู่ไหนแหละ
มันอยู่ทางนู้น
ทางนู้นไอ้แก้ว
นู้นมันกลับไปทางนู้นอีกแล้ว
ไหนวะ
ไอ้มาร์คนู้นนู้น
เห็นไหม
เห็นยัง
เห็น
แม่ทั้งลูกมันเลยอ่ะ
เธอ
ไหนวะ
เข้าไปหลบในสายสิญจน์สิผีจะได้ไม่
ไป ดี
บอกข้าไอ้แก้ว
ลืม
เฮ้ยแล้วมันอยู่ไหนวะไอ้แก้ว มันอยู่ไหนวะไอ้แก้ว
มันไม่อยู่ข้างนอกแล้วอ่ะ
ดีแล้วมันอยู่ไหนล่ะ
มันอยู่ข้างในไอ้สินเนี่ยแหละ
หันไปดู
เฮ้ย
หันไปดู
ก็นี่มันเมียข้ากับลูก
เอ็งลอง
ข้าเนี่ย
โค้งมองลอดขาดู
พี่ใหญ่
เฮ้ย นาค นาคตายไปแล้วนี่
มันเป็นผี
มันเป็นผี
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว อาจารย์แก้วอยู่ทั้งคนอีนักเดี๋ยวใครจะจับเอ็งท่วงน้ำใส่หม้อท่วงน้ำไปเลย
เอาสิกำลังอยากเปียก
โอ้ยมันหา
อีกจะทำยังไงวะเนี่ย
ไอ้แก้ว
ยังไงอะ
มีไม้เด็ดเปล่า
มันยังไงล่ะ
เองเป็นคน คิดค้นได้นี่หว่า
มือเองเย็นมากเลย
อ่ะ
ก็ข้ากลัว
อยู่นี่
เป๊กออกมา
ไอ้แก้ว
นี่เอ็งต้องเจอข้าวสารเสกของอาจารย์แก้ว ข้าวสารเสกอย่างดี หุงขึ้นหม้อเสกดี สั่งซื้อตอนนี้แถมฟรี หม้อหุงข้าวมูลค่า 5,000 บาท
เฮ้ยหมดเขตเมื่อไหร่
เร็วๆนี้โทรมาตอนนี้10ท่านแรกรับฟรีทัพพีมูลค่า800 บาทนี่แน่
เดี๋ยว มีแถมปากกาไหม
เฮ้ยปาก
เข้าสารเสกกลัวไหมกลัวไหม
กลัวไหม กลัวไหม
ไม่กลัวค่ะ
มันไม่กลัวไอ้แก้ว
ไม่กลัวไม่กลัวไม่เป็นไรเดี๋ยวเสกข้าวสารไหม
แม่ ใส่เป็นข้าวกล้อง
เสกข้าวสารไหมเสกข้าวสารไหม
อะไรล่ะ
เสกเสกเสกนี่ข้าวสารเสก
เดี๋ยวหยุด น้ำมันมะนาวค่ะ
ข้าวสารเสกเป็นมะนาว
เสกเป็นมะนาว โอ้โห เล่นมุกกันขนาดนี้
โอม
กลัวไหม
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 เดี๋ยวสิ จริงๆอะกลัว แต่ในบทเขาบอกว่าไม่กลัวเอามา
ล่อทั้งกระสอบเลย
เฮ้ย
นี่ ข้าวสารเสกเป็นกระสอบ
อีกกระสอบหนึ่ง กลัวยัง
กลัวไหมอะ
ดิฉันมั่นใจเพราะดิฉันใช้แคร์ฟรีค่ะ เอาล่ะ ในเมื่อทุ่มทุนกันขนาดนี้ คือไม่ยอม จำหน้าคงจะต้องยอมแต่
แต่อะไรนะ
อะไร อีก
พี่มากคะ หน้าคงจะยอมเฉยๆไม่ได้ นาคอยากให้พี่มาก พิสูจน์รักแท้ให้นาคเห็นก่อน
แหม
ไม่งั้นจะทำให้นาคได้ไหม
ใช
แล้วจะให้พี่ทำอะไรอะนาค
่
พี่จะต้องพิสูจน์รักโดยการ ผ่าง
มาพังพังโชว์มาพังพังโชว์ไม่รู้จะดีจะยีต้องลองเอ้าพังพังกันให้สะใจ พังพังโชว์ พังพังโชว์
โจโจ้เชิญทางนี้ หรือจะแถม
อันเนี้ยนะคะ แม่นาคก็ไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยนอกจากราดหน้าอร่อยอร่อยชามหนึ่ง
โอ
กับพ้ริกประมาณ10ช้อนแค่นั้น งานนี้นะคะ บอกได้คำเดียวว่า แกตายแน่ นี่นาคไม่อยากนึกเลยนะคะว่าตอนเช้าเวลาเข้าห้องน้ำจะเป็นอย่างไร
เชียร์
แล้วหลังจากกินเสร็จแล้วก็เหลือน้ำแค่นี้
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วนี่ต้องกินกี่คำเนี่ย
เนื่องจากว่ารายการเราอยู่ช่อง 5 เพราะฉะนั้นห้ามต่ำกว่า5
5 คำ
ใช่
ว่าหนึ่งอ่ะถือว่าหนึ่ง
ไม่หนึ่งดิ หนึ่งเดี๋ยว หนึ่งคำแล้วเดี๋ยวป้อนเอง จะลูกป้อนให้ไงล่ะ ไม่รักลูกแล้วจะไปรักใคร
เน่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  ดูหน้าเขาดีๆเขาจะต่อยแกอยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวป้อนให้ เอาสอง เอาสองแล้วพ่อสองแล้ว สาม
เอาละ เอาละ
สอง
ครับ
ไม่ยอมจะเอาจะเอาจะเอา
เอา
เอา
อย่าสำลักนะ
คำเดียวคำเดียวเร็วเร็วเร็ว
อีกคำเดียว
นิดเดียวก็พอ
เย้
ผ่างผ่างโชว์